โดนดับสดไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับหลังจากที่ต้องบอกว่าเปิดเดือนมกรากุมภามาเนี่ยโอ้โหสดจริงๆนะครับในพรีเมียร์ลีกนี่ไล่ตบเข้าไปทั่วครับนะฮะชนะ ห้าศูนย์ หกศูนย์ นะครับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลยังไม่รอดเลยนะครับแต่ว่าเมื่อกลับมาเล่นเวทียุโรปครับอาร์เซนอลโดนทีม เอฟ ซี ปอร์โต้ครับตบไปเป็นที่เรียบร้อยครับพ่ายแพ้ในเกมนัดแรกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะแต่ยังมีเหลืออีกหนึ่งเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับคลิปนี้ชวนคุยหลังเกมกันหน่อยครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในเกมเกมนี้บ้างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับนะสำหรับคนที่รักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะก็บอกเลยว่าคลิปนี้นะฮะมีหลังเกมมาคุยกันหน่อยนะครับมีเรื่องราวที่ต้องพูดถึงกันหน่อยนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่า UCL นั่นเองนะอาร์เซนอลบุกไปพ่ายแพ้ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับที่โปรตุเกสหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับด้วยสกอร์ด้วยผลการแข่งขันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ถึงขั้นกับห่างมากมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบตกรอบแล้วเว้ยอะไรแบบนี้นะแต่ก็มีรายละเอียดที่อยากจะชวนทุกคนพูดคุยกันหน่อยก็แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามกันเลยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับนะทุกช่องทางเลยนะเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับที่ เสิร์ฟคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยฝากให้ทุกท่านเนี่ยติดตามกันด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่เรียกว่าเป็นเซียนก่อนเกมมาก่อนหน้านี้ครับทายผลว่าปอร์โต้จะชนะ หนึ่งศูนย์ นะฮะลองมาแสดงตัวหน่อยสินะครับหรือว่าคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับนะอ่ะว่าแล้วเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับเกมนี้ครับผมพาไปดูที่ line up ของทั้งสองทีมกันก่อนแล้วกันนะครับแหมปอร์โต้นี่ผมทายถูกเป๊ะเลยนะแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยแม่ไม่ถูกนะครับเดาผิดนะครับอ่าปอร์โต้ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเดียโก้คอสตานะครับกองหลังสี่คนครับเจ้ามาริโอยืนขวานะครับเอ่อเวนเดลนะครับยืนซ้ายแล้วก็ทางด้านเปเป้ปอประมุขครับจับคู่กับโอตาวิโอนะครับแล้วก็กองกลางเนี่ยใช้อารัน วาลีวาลิล่านะครับแล้วก็จับคู่กับนิโคลัส กอนซาเลสนะครับส่วนแนวรุกครับใช้เปเป้นะครับเปเป้ที่เป็นแนวรุกนะไม่ใช่กองหลังนะ ยืนเป็น playmaker นะครับคอนเซซายืนขวาแล้วก็ทางด้านของ กาลิโนยืนซ้ายนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับเอวานิซอนนั่นเองครับส่วนอาร์เซนอลที่ผมว่าทายผิดเนี่ยแหมเข้าใจว่าน่าจะใช้ณจอนะครับไม่ใช้จอร์จินโญ่ครับใช้ไคฮาวแว็กซ์แทนนะครับก็มาในระบบเก่งของเราครับก็คือ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นเดบิดรายาครับกองหลังสี่คนครับใช้เบนจามินไว้ยืนขวาซ้ายใช้ยาคุบคีวีออนะครับซินเชนโกยังไม่พร้อมนะแล้วก็ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้กราเบลมากาเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบ้าครับกองกลางตัวรับใช้ดิคเคนไรส์ครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยมีมาร์ตินโอเดกาเป็น playmaker นะมีคายฮาวเวกร่วมทำเกมด้วยใช้ทอสซาเป็น false nine ครับขวาเป็นบุกโยซาก้าซ้ายเป็นกราเบรียลมาร์ติเนรี่นะครับนะก็ถือว่าเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดของเรานั่นเองครับมาดูเกมกันเลยครับเกมนี้ก็อย่างที่คาดการไว้นะครับนั่นก็คือ เอฟ ซี ปอร์โต้เนี่ยจะเป็นฝ่ายบุกเข้าทำเข้าใส่อาร์เซนอลนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเด็กๆก็ไม่กลัวหรอกครับนะฮะบุกมาก็บุกกลับนะฮะต่อยมาก็ต่อยกลับเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับในเรื่องของ เกมรับวันนี้ผมถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่มากนะแต่ว่าก็แนวรุกของปอร์โต้เนี่ยก็ก็ก็ถือว่ามีมีพิษสงอยู่ประมาณนึงเลยแต่ว่าก็อาจจะยังความเฉียบคมต่างๆนานาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าโดยรวมภาพรวมเนี่ยปอร์โต้เขาก็เรียกว่า ด้วยความเป็นเจ้าบ้านนะครับใส่เสียงเชียร์ต่างๆนานานะครับก็ได้เป็นฝ่ายบุกเข้าใส่อาร์เซนอลแหละนะครับมีหลากหลายจังหวะที่น่าสนใจครับนะในเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสที่ปอร์โต้เนี่ยน่าจะได้ประตูหลายต่อหลายครั้งครับผมพามาดูจังหวะหนึ่งก่อนแล้วกันนะเป็นนาทีที่สักประมาณยี่สิบนะ แนวรุกของปอร์โต้เนี่ย cross บอลมานะครับแล้วก็มาเข้าทาง ในกรอบเขตโทษนะครับถูกยิงแบบตะบันเต็มข้อเลยครับบอลไปชนเสาชนคานนะครับแล้วก็ ซ้ำอีกทีนึงนะครับก็ไม่ตรงกรอบออกออกหลุดกรอบไปแต่ลูกเนี้ยผมบอกเลยว่ากองหลังอาร์เซนอลมีปัญหาจริงๆนะครับในในการ เซตเกมรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประตูอย่างเดวิดรายาครับกระโดดเป็นลิงเลยครับนะฮะกระโดดเย้งเย้งเย้งครับหาบอลไม่เจอเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ปัดป้องอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับดีว่าเขายิงไปชนเสาแล้วก็ซ้ำอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบนะครับก็เลยทำให้อาร์เซนอลรอดตัวไปในจังหวะนี้นั่นเองครับอาร์เซนอลมีเถียงไหมมีครับนะแล้วก็มีโอกาสได้เปิดลูกเตะมุมนะครับแล้วก็ได้โหม่งจ่อๆนะครับแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบนะครับเสียน่าเสียดายนะครับมันก็แต่ก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างใกล้เคียงมากของอาร์เซนอลนะฤดูกาลนี้เราก็มีดีในเรื่องของลูกตั้งเตะอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะลูกเตะมุมนั่นเองครับโฉมหน้าเกมเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ครับปอร์โต้ได้บอลมาแล้วก็บุกใส่อาร์เซนอลนะมีจังหวะเอวานเนซอนยิงแบบ ลอดขากองหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปติดเซฟดาบิดรายาเกือบเป็นประตูเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังรอดตัวมาได้นะครับอาร์เซนอลก็เถียงจากลูกจังหวะเตะมุมอีกแล้วนะครับวันนี้ในครึ่งแรกเนี่ยมีสองครั้งที่จัดจะเลยนะครับช่วงท้ายครึ่งแรกก็มีโอกาสได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งก็ได้โหม่งเต็มๆแต่ว่าก็ไม่ตรงกรอบนะครับก็เลยยังไม่มีสกอร์ครับครึ่งแรกจบด้วยการเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ก่อนจะไปดูครึ่งเวลาหลังกันนะครับ ผมขออนุญาตแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนสักเล็กน้อยนะครับนี่ครับครีมกันแดดรีเอนจางครับสำหรับแฟนบอลทุกคนครับคนที่ชอบเตะฟุตบอลเหมือนกันนะครับหรือว่าผู้ชายเราก็ต้องดูแลผิวด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมันสำคัญนะบางทีเราเล่นฟุตบอลกลางแดดเนี่ยนะครับมันมันอาจจะทำให้ เรียกว่าหน้าเราหมองคล้ำได้นะครับอ่ะเอาครีมกันแดดของเรียนจางไปดูแลกันนะครับนะเป็นครีมกันแดดชนิดที่ไม่เหนียวเหนอะหนะครับเบาบางซึมไวนะครับเป็นครีมกันแดดฟื้นฟื้นฟูผิวด้วยนะครับแล้วก็ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี นะครับสามารถปกป้องเอ่อรังสี ยู วี ได้สูงถึง เอส พี เอฟ สามสิบห้าบวกนะครับสามสิบห้าบวกนะครับแล้วก็ พี เอ ยี่สิบห้าบวกบวกบวกนะครับนะก็ช่วยกู้คืนผิวเสียให้กลับมาสู่สภาพเดิมครับครีมกันแดดเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์แบบ Air Fitting นะครับด้วยนวัตกรรมที่คุมความมันนะครับทำให้ผิวสบายชุ่มชื้นนะครับนะสามารถสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับที่ Facebook ของรีเอนจางหรือว่าที่ Shopee แล้วก็ Lazada นั่นเองนะครับฝากไปด้วยนะครับครีมกันแดดของรีเอนจางนั่นเองครับ
ครึ่งหลังครับโดยเฉพาะช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลลงมาเล่นด้วยความคึกคักนะเหมือนแบบ บิวอัพทีมกันมานะครับผมเห็นตอนช่วงพักครึ่งเนี่ยมีล้อมวงกันมาแล้วก็แบบปลุกใจกันอะไรกันนะก็ถือว่าคึกคักเลยนะครับแต่ว่าเล่นไปสักพักนะครับนะหน้าตาเกมก็ยังคงเป็นคล้ายเดิมนะครับก็คือปอร์โต้ครองบอลแล้วก็บุกใส่แต่ว่าอาร์เซนอลก็ผมผมคิดว่าครึ่งหลังเนี่ยดูดีกว่าครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังดูดีกว่าครึ่งแรกนะฮะมีจังหวะน่าจะได้ประตูนะครับจากเตะมุมอีกแล้วนะครับแต่นี้เล่นเป็นลูกสูตรบ้างครับ เดคแคนไรส์ครับโยนไปทางฝั่งขวานะครับที่ที่ไม่มีใครอยู่เลยนะมีทอสซาแอบซ่อนอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ได้ตะบัน half volley เต็มข้อนะครับเหินข้ามคานไปแต่ลูกนี้ก็ต้องยอมรับว่ายิงยากนะครับแต่ก็สูตรดีเลยนะครับหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลมีโอกาส จะได้ประตูแต่ก็มีโอกาสที่จะเสียประตูด้วยเช่นกันนะครับโดนปอร์โต้เนี่ยบุกขึ้นมาแบบวูบวาบเลยนะครับแล้วคนที่จี๊ดจ๊าดเนี่ยก็ไม่ใช่ใครครับเอวานเนซอนนั่นเองนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของ เอ่อจริงๆสองคนเลยนะปีกซ้ายขวาเขาเนี่ยจี๊ดทั้งคู่นะครับนะฮะอาร์เซนอลถือว่ามีปั่นป่วนเลยโดยเฉพาะแนวรับนะฮะก็มีเรียกว่าจำเป็นต้องตัดฟาวเสียใบเหลืองอะไรไปอย่างเงี้ยก็มีอยู่เป็นระยะระยะด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยก็เรียกว่ามี มีเหตุแบบปะทะมีเหตุฟาวอะไรอย่างเงี้ยตรงกลางสนามอยู่อยู่พอสมควรนะครับแต่ก็จะไม่ไม่ถึงขั้นแบบมีเรื่องชกต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขั้นแบบเอ่อมีเหตุอะไรที่ทำให้เกมมันพลิกพลิกหรือว่าเปลี่ยนโฉมหน้าไปนะครับและอาร์เซนอลมาพลาดท่าเสียทีจริงๆนะครับเสียประตูนะครับซึ่งเป็นประตูเดียวในเกมนี้ในจังหวะนี้ครับเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายแล้วนะครับคือเรียกได้ว่าแหมจะจะเสมออยู่แล้วอ่ะจะศูนย์ศูนย์จะกลับบ้านอยู่แล้วอ่ะนะครับซึ่งเป็นสกอร์ที่ผมคาดการณ์ว่า น่าจะเป็นไปได้คือเสมอนะแต่ว่าสุดท้ายครับมาโดนลูกยิงผีจับยัดครับนะฮะเป็นประตูชัยนาทีที่ทดเวลาบาดเจ็บเลยนะครับนะก็เป็นปีกตัวเก่งของเขานะครับนะฮะตัดตัดจากซ้ายหุบเข้ามาในนะครับแล้วก็ตะบันสุดสวยไปเลยนะครับนั่นก็คือทางด้าน กาเลโน่นะครับแล้วก็ยิงประตูชัยให้กับทีมปอร์โต้ครับชนะอาร์เซนอลด้วยสกอร์นี้เลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เรียกว่า กุมความได้เปรียบนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าการได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแบบนี้นี่บอกเลยว่าแหมมันสำคัญมากจริงแล้วยิงสวยด้วยนะยิงปั่นโค้งๆเลยแบบยิงคือยอมรับเลยว่ายิงดีจริงๆนะครับก็ เป็นนักเตะที่ top form อยู่แล้วนะครับใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ซัดไปห้าประตูจากการลงเล่นทั้งหมดหกนัดนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่าก็ว่ากันใหม่ในเลกที่สองนะครับยังมีโอกาสให้แก้ตัวนะครับเอมิเรตสเตเดียมยังต้อนรับ เอฟ ซี ปอร์โต้และผมบอกเลยฤดูกาลนี้นะทีมไหนที่มาชนะอาร์เซนอลไว้อะไรแบบเนี้ยทบต้นทบดอกครับ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับอ่ะนี่คือเรื่องราวหลังเกมนะครับที่อาร์เซนอลนะครับบุกไปพ่ายแพ้ให้กับ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ว่ากันใหม่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองครับนะอ่ะคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรนะครับกับผลการแข่งขันนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะต้องขออภัยนะไม่ได้มีบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับพอดีว่าเดี๋ยวกำลังจะเตรียมตัวบินไปอังกฤษแล้วนะครับอาจจะเรียกว่ายังทำข้อมูลได้ไม่มากพอนะจบเกมปั๊บผมรีบมาอัดคลิปนะฮะจะได้ มาพูดคุยกับทุกคนก่อนนะแต่ยังไงเดี๋ยวมีคลิปอีกมากมายนะครับที่ลอนดอนมาฝากกันแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สเอาไว้กันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ